Sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
ตั้งนะโมถวายทาน
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya.
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย แก่เทพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติมิตรทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yadhe bhante saṅgho jānāto, ayaṃ paṭhamabhāgo therassa pāpuṇāti. Dvasesā bhāgā amhākaṃ pāpuṇantu bhikkhū ca gāhattha ca sāmaṇerā ca yathāsukhaṃ paribhuñjantu.
สาธุ แล้วก็
เอายังไงต่อท่าน
<coughs> เอาฟังข้อคิดสักนิดหน่อยนะ เรียกว่าสั้นๆนะ เรามีวัตถุปัจจัย และกายจิตเนี่ยสามอย่างนะ ถ้าเรียกว่าวัตถุปัจจัย มันก็เป็นเครื่องจำเป็นพวกปัจจัยสี่ มีอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคเนี่ย มันจำเป็นกับการดำรงชีวิตก็จำเป็นนะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ วัตถุปัจจัยเนี่ย แต่ไอ้สำคัญกว่านั้นคือกาย ต่อมากาย กายสำคัญกว่าวัตถุปัจจัย เพราะมันมี แต่สำคัญยังไงก็แล้วแต่ มันใช้ทำประกอบอะไรได้หลายๆ อย่าง ทั้งบุญทั้งบาป แต่ว่ามันเป็นเครื่องใช้ของจิต นี่กายเนี่ยมันมีอายุจำกัด ถึงจะเลี้ยงดูยังไงให้ดีแค่ไหน มันก็จะต้องไปสู่ความแก่ ความเจ็บ ความตายในที่สุด เพราะฉะนั้นเรื่องของใจเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะ ที่กายเนี่ยต้องตาย ยังไงก็เลี้ยงดูยังไงก็ต้องตายนะ แต่ว่าเขาเหมือนเรือที่เราจะต้องอาศัยเขาข้ามฟากเนี่ย ต้องดูแลเขาไปจนถึงเราถึงฝั่ง ส่วนใจนั้นเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด แต่เราเนี่ยมักจะลืมให้อาหารกายเอง แต่ไม่ค่อยให้อาหารใจเท่าไหร่นะ ใจขาดการเอาใจใส่ดูแลนะ เรียกว่าเขาก็มีอาหารกินกัน อาหารกายกับอาหารหยาบๆ แบบนี้นะ พวกข้าวปลาอาหารเนี่ย สายๆ มันกายมันต้องใช้เนี่ย มันต้องกินเพื่อมีกำลังในการดำเนินชีวิตอยู่ได้นะ ก็สำคัญนะ ตรงอาหารใจ แต่อาหารใจเนี่ยมันก็สำคัญกว่า อาหารใจก็คือพวกบุญกุศลต่างๆ เนี่ย ที่เราได้ทำไว้แล้วเนี่ย มันก็เกิดอานุภาพ เกิดฝังไปในดวงจิตเรา ไม่มีวันลบเลือนเลย เขาเรียกว่าถึงใครมาปล้นเราไปก็ไม่ได้ เป็นอริยทรัพย์ไปแล้วนะ แล้วเอาสมมุติเนี่ย เอามาเป็นวิมุตตินะ เอาพวกอาหารการกินอะไรต่างๆ เนี่ย ซึ่งสมมุติทั้งหมดเนี่ย มาทำให้ใจมันบริสุทธิ์นะ เอามาทำให้ใจเรามีการให้ทาน เรียกว่าอาหารใจก็ให้ทาน อาหารกายรับทาน ส่วนเรื่องของร่างกายก็จำเป็นเรื่องการอาบน้ำ ชำระร่างกายให้สะอาด เพราะมันมีของสกปรกมาออกมาอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลเขาเหมือนกัน ชำระกายให้สะอาดฉันใดด้วยน้ำ จิต เรียกว่า <coughs> จิตใจก็ต้องเป็นต้องสะอาดเหมือนกัน ด้วยการพระเจ้าเนี่ยนำให้เรารักษาศีลเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องสะอาดใจนะ ใจสะอาดมันก็จะมีความสุขมากกว่า แล้วใจเนี่ยที่สะอาดนั้น มันก็จะไม่มีทุกข์โทษเวรภัยนะ เพราะมันเว้นการเบียดเบียนนะ เป็นเรื่องของศีล ศีลแปลว่าความปกติ ส่วนเรื่องของการออกกำลังกาย ร่างกายก็จำเป็น หรือทำมาหากินอะไรทำงานเนี่ย ร่างกายก็จะแข็งแรงด้วยการเคลื่อนไหวหรือออกกำลังกาย ฉันใด อย่างเรื่องของจิตใจมันก็ต้องมีพลัง มีพลังของทางกายต้องเคลื่อนไหว ส่วนพลังใจต้องสงบ คนที่มีจิตใจนิ่งสงบนั้นก็จะมีพลังใจ มีจิตใจที่เข้มแข็งนะ สามารถต่อสู้กับอำนาจกิเลสได้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็จะให้เราจำเป็นอยู่สามอย่างเนี่ย อาหารกายนะ อาหารใจ แล้วก็ออกกำลังกาย ก็ออกกำลังใจ มีกำลังใจด้วย แล้วก็จะทำให้เราเห็นคุณค่าของการมาศึกษาทางด้านพุทธศาสนา ที่ว่าคำสอนของพระเจ้า มันก็ได้เป็นประโยชน์กับตัวเอง แล้วก็เป็นประโยชน์กับลูกหลานสังคมด้วย เรียกว่าขอให้ทุกคนก็เอาไปเก็บเป็นข้อคิดนะ ที่ถือว่ามันไตร่ตรองซะก่อน ก่อนที่จะเชื่อ ให้คิดดูว่ามันมีเหตุผลไหม แล้วก็เชื่อนะ เอาเปรียบตัวแค่นี้ รับพร <coughs> Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo
vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Aggato ve
pasannānaṃ, aggaṃ dhammaṃ vijānataṃ, agge buddhe pasannānaṃ, dakkhiṇeyye anuttare, agge dhamme pasannānaṃ, virāgūpasame sukhe, agge saṅghe pasannānaṃ, puññakkhette anuttare, aggasmiṃ dānaṃ dadataṃ, aggaṃ puññaṃ pavaḍḍhati, aggaṃ āyu ca vaṇṇo ca yaso kitti sukhaṃ balaṃ, aggassa dātā medhāvī, aggadhammasamāhito, devabhūto manusso vā, aggappatto pamodati.
Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī
bhavantu te.
เดี๋ยวไป
ปิดจ็อบ ปิดจ็อบ Arahaṃ sammā
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.
ใช่ไหม ภาษาเซลล์เรียกปิดจ็อบใช่ไหม
ปิดจ็อบก็ได้เหมือนกันครับ
วันนี้ไป พูดต้องลืมนะ